นี่น่ากินมาก ไข่เขายังเป็นน้ำ อันนี้ก็เป็นเมนู signature ของทางร้านนะ เขาบอกว่าถ้ามากินที่ร้านเนี้ยก็คือต้องสั่ง ไม่งั้นจะมาไม่ถึง วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ Soulmate Cafe and Garden
ที่บ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ใช่แล้วนี่เลย นิดนึง น่ารัก เหมือนร้านกาแฟภายในสวน มันก็จะมีแบบ เขาก็จะตกแต่งต้นมงต้นไม้ น่ารักบรรยากาศดี นี่เป็นขนมปัง ของเขามันจะมีเป็นสังขยากับชาไทย ลองชิม เดี๋ยวลองชิมไว้นี่ก่อนนะ ชาไทยก่อน มันจะหกไหมเนี่ย หนึ่งสอง อืม
ดีมาก
อร่อยนะ
อืมนิ่มไม่ค่อยหวานมาก
อืม เขาเรียกว่าอะไรนะขนมปังอ่ะ
นึ่ง
นุ่ม นุ่มมาก ลองชิมชาไทย เอ้ย ไม่ใช่ สังขยา สังขยาใบเตย หวาน
มันมากเลย
ไม่มาก อร่อยเลย อันนี้ก็เป็นเมนู signature ของทางร้านนะ เขาบอกว่าถ้ามากินที่ร้านเนี้ยก็คือต้องสั่ง ไม่งั้นจะมาไม่ถึง
Okay.
นี่อันนี้ก็จะเป็นไข่กระทะทรงเครื่อง เขาให้ขนมปังสองแผ่นแล้วก็เป็นไข่สองฟอง ก็มีเป็นไข่ เอ้ยเป็นหมูสับ
หมูสับ
นี่น่ากินมาก ไข่เขายังเป็นน้ำๆเลย ต้องลองชิม โอ้โห ต้องเยอะๆ มันจะได้ฉุนๆ นี่แม็กกี้
อร่อยมาก
อ๋อเขามีเป็นหมูยอป่ะอันเนี้ย
ใช่
อันนี้หมูยอ อันนี้กุนเชียง อันนี้เป็นหมูสับ ไข่ กิน
เจ้มจน
นี่ทุกคน ร้านของเขาก็จะร่มรื่นนะ แล้วก็มีต้นไม้เยอะมาก แล้วก็จะมีสวนให้เราเดินชมด้วย เยอะมาก นู่นตั้งแต่นู่นไปยันนู่นเลย เหมือนขาย นี่ข้างหลังก็จะเป็นพวกพันไม้เยอะมากเลยนะ เขาก็ มีจำหน่ายด้วย ก็มาเดินดูกันได้ คือมันเยอะมากอะ สวยอ่ะ มีดอกเข็มด้วย